ตอนนี้ก็สิ 6 โมงแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นวางท่อนี่ แล้วพี่น้อง เหลือแต่ฝังนี่ มิเตอร์เขาก็สั่งนั่นแหละ สั่งในแอปป้านั่นแหละพี่น้อง 296 บาทนะ นี่บูมอยู่ป่ายางหุ่นเด็กน้อย แต่กูซัวอยู่ มันได้มาอยู่ มันคือสิแม่นเที่ยวเทิงหยอดกรดเทิงอันกรีดยางวะ มันมาบ่เป็น นี่เด็กน้อยเพิ่นแตกกูซัวอยู่ กำลังมาเล่น
ตัวนี้เดี๋ยวนะ
แล้วพี่น้อง เหลือแต่อันหยังก็ซื้อท่อกับอันรอมิเตอร์มาส่ง มีน้ำมาเลยพี่น้อง โอ้ย ก็สิมีน้ำใส่แล้วพี่น้องเอ้ย รอกัน อันท่อว่าสิให้จวบไปซื้อให้แล้วพี่น้องนี่ อันราคามิเตอร์ก็ 300 ก็ซ้ำ 300 296 บาทพี่น้องนี่ มิเตอร์ที่ผลสั่งมาในแอป มีน้ำมาเลยพี่น้อง พุ่น เพิ่นวางท่อพุ่น พุ่น นี่ก็อีแข็งนอนตุดปูดเด้ พุ่น ก็สิมีน้ำใส่แล้วเด้พี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำสร้างอะเด้นี่ รอซื้อท่อพี่น้อง นี่ก็เหลือไฟ มื้ออื่นเพิ่นสิมาเบิ่งไฟให้พะนะ แต่ว่าสายไฟที่เข้ากันนั่นแหละ ข่อยดึงไว้อยู่หั่น ข่อยสิคาดพาหมู่เจ้าไปเบิ่ง ติดกันแล้ว สิ ตอนนี้ก็มีน้ำ แล้วก็สิมื้ออื่นสิโทรเขามาเบิ่งไฟให้ซะเด้ พี่น้อง มีน้ำใส่แล้วโว้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่บ้านข่อยเป็นจังซี่แหละ
พี่น้อยไปก่อน เดี๋ยวคิดรอ
แล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ่ายอัปเดตสู่ฟังว่ามีท่อน้ำแล้วเด้อจ้า ไฟก็สิมี มื้ออื่นสิโทรให้เขามาเบิ่งให้ว่าพาดบ่สายไฟเฮ็ดไปแล้วนั่น